ใครที่เกิดเดือนมกราถึงเดือนมีนา คุณมีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟ ธาตุเจ้าเรือนคือธาตุเด่นประจำเดือนวันเกิดของคนแต่ละคน ซึ่งสามารถบอกอุปนิสัยและสุขภาพทางกายและทางจิตของคุณได้ ลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ มักจะขี้ร้อน ทนร้อนไม่ค่อยได้ กินจุ กินเก่ง หัวล้านเร็ว ผมหงอกเร็ว มักจะมีรอยย่นตามผิวพรรณ จะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวมากกว่าธาตุอื่น และความต้องการทางเพศจะอยู่ในระดับปานกลาง จุดอ่อนของคนธาตุไฟนะคะ มักจะเป็นไข้ตัวร้อนมากกว่าธาตุอื่น จะมีแผลร้อนในเป็นสิว ท้องผูกบ่อย จะเกี่ยวกับระบบไฟย่อยอาหารเป็นกรดไหลย้อน อาหารที่เหมาะสำหรับคนธาตุไฟนะคะ ก็คืออาหารที่มีรสเย็น ขมจืด ตัวอย่างผักผลไม้ของคนธาตุไฟนะจำพวกแตงโม มันแก้ว พุทรา แอปเปิ้ล ผักบุ้ง ตำลึง ผักกระเฉด ผักกระสัง สายบัว ผักกาดจีน ผักกาดนา ผักกาดนกเขา มะระ ผักปลัง มะรุม มะเขือยาว ผักหนาม ยอดมันเทศ กระเจี๊ยบ สะเดา ยอดฟักทอง หยวกกล้วย หม่อน มะเขือยาว กุ้ยช่าย อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนธาตุไฟคือไม่ควรที่จะทานอาหารที่มีรสหวานจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด เค็มจัด และเครื่องดื่มที่มีพวกแอลกอฮอล์นะคะ พวกชากาแฟควรทานแต่น้อย สำหรับใครที่เกิดธาตุไฟนะคะ ดีไม่ดียังไงหรือตรงไม่ตรงยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ